ครับสวัสดีครับคนรักชวนชมนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมพามาแนะนำ ฝักชวนชมนะครับ อันนี้คือฝักต้นชวนชมที่ ติด เองโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้เขี่ยเกสรนะครับเผอิญว่า วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาดูที่สวนนะครับ ฝักชวนชม จะมีลักษณะนะครับเหมือนเขาควายเนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ย อันนี้คือฝักใหญ่โต น่าจะอีกประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับถึงจะเก็บได้นะครับเพราะว่า บางฝักเนี่ยที่มันเก็บได้นะครับเราจะมาดูยังไงนะครับฝักที่มันสามารถที่จะเก็บได้โดยที่จะไม่ ร่วง หรือว่าแตกแล้วก็ปลิวหนีนะครับคือบางคนเนี่ยเขาก็จะเก็บในช่วงที่ เขาเรียกว่าฝักเริ่มแก่นะครับฝักเริ่มแก่เนี่ยเขาจะดูจาก1ฝักเริ่มมีสีแดงนะครับแล้วก็เวลาเราบีบดูนะครับ เวลาเราบีบดูเนี่ย ข้างในมันจะ กลวงๆสักหน่อยอันนี้ยังแน่นยังแข็งอยู่นะครับเนี่ยฝักยังแข็งอยู่แกะไม่ได้เมล็ดยังอ่อนเกินนะครับแต่สำหรับอย่างฝักนี้นะครับตรงปลายนี่เริ่มจะ เหี่ยวนะครับแล้วก็มี กลวงๆและนิ่มๆแล้วนะครับนิ่มนี่คือหมายความว่ามันกลวงข้างในแล้วนะครับ อันนี้แตกแล้วอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เราก็สังเกตนะครับ ว่ามันเริ่มแตกอย่างนี้นะฝักข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้ว มันจะแห้งแล้วนะครับนี่เดี๋ยวดูเมล็ดข้างใน อันนี้คือเมล็ดเขาจะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ เองโดยธรรมชาตินะมันก็จะแตกมาแล้วก็ตัวนี้ก็จะพาปลิวหนี นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ เราจะไม่ได้เมล็ดของเขาเลยนะครับถ้ากรณีที่ มันโดนน้ำฝนนะครับถ้ามันแตกอย่างนี้เนี่ยน้ำฝนก็จะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วจะทำให้เมล็ดเนี่ย เน่านะครับเสียหายได้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือเราเก็บได้เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เก็บได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกศัตรูอีกอย่างหนึ่งนะครับของ ฝักชวนชมของเราเนี่ยคือตัวแมลงมันเป็นตัวสีส้มๆนะครับนี่อยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับไอตัวนี้นะครับ มันจะผสมพันธุ์กันแล้วทีนี้มันก็จะมีตัวเล็กๆมาอยู่ตรงปลาย นะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นี่มันเล็กๆไอตัวเล็กๆพวกนี้นะมันจะเข้าไปอยู่ในฝัก ของชวนชมที่มันเป็นใยอย่างนี้ใยอ่อนๆอย่างเงี้ย นะครับพอเข้าไปอยู่เยอะๆเนี่ยมันจะดูดกินน้ำเลี้ยง ทั้งจากน้ำเมล็ดแล้วก็จากฝักเนี่ยมันทำให้ ฝักของเราเนี่ย เสียหายนะครับไม่สามารถที่จะนำมาใช้งานได้นะครับก็วิธีป้องกันก็เป็นยาฆ่าแมลงทั่วไปนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นเพื่อที่จะไล่แมลงพวกนี้ออกไปนะครับเนี่ยมีเยอะนะครับ เหมือนแมลงเต่าทองก็ไม่ใช่ นะมันจะมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมา อยู่ใกล้ๆบริเวณฝัก ชวนชมของเราแทบจะทุกฝักนะครับเหมือนกับว่าเขามารอเวลาที่จะเข้าไปอยู่ในฝักของเรานะครับ อันนี้ยังแข็งอยู่ ยังเก็บไม่ได้นะครับ นี่แมงเต่าทองก็เริ่มมาแล้วนะครับ ฝักชวนชมก็จะเก็บได้ ลองบีบๆดูครับสามารถเก็บได้แล้วก็เด็ดเลยกิ่งนี้เด็ดได้แล้วกิ่งนี้เนี่ยน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะก็ต้องรอระวังแมลงด้วยนะครับนี่เห็นไหม มันจะเริ่มแตกอย่างนี้ออกมานะครับ นี่พอมันแตกออกมาเนี่ย ถ้าน้ำเข้าไปแล้วก็แมลงพวกนี้เข้าไปก็จบเลยนะครับ อันนี้สามารถนำไปเพาะได้เลยติด 100% นะครับ นะเมล็ดพวกนี้เห็นไหมเมล็ดใหญ่ๆถ้ามันอ่อนเกินไปนะครับนี่ดู อยู่ส่วนหัวของเขาเนี่ย มันจะเป็นเมล็ดอ่อนๆยังเขียวๆอยู่ แต่เมล็ดที่ แก่นะครับก็อยู่ข้างล่างนี้ นี่เห็นไหมครับนี่พวกนี้ สามารถที่จะเพาะได้เลยนะครับนะต้นแม่เป็นอย่างนี้นะครับต้นนี้ต้นแม่เป็นอย่างนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆกันครับ ก็มีหลายต้นนะครับที่ออกฝัก แล้วก็รอเวลามันแตกนะครับบางฝักก็จะไม่เป็นสีแดงนะครับเนี่ยบางฝักก็จะเริ่มมีสีอย่างนี้อยู่แล้ว นะยังแข็งอยู่อันนี้ยังแข็งอยู่ประมาณอีก1อาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับถ้าทันนะครับถ้าเกิดว่าแตกก่อนไม่มีคนดูเนี่ยอาจจะโดนน้ำฝนหรืออาจจะ โดนแมลงกินไปก่อนนะครับ อย่างนี้ฝักนี้ แข็งอยู่นะครับนี่ยังแข็งอยู่ แล้วก็ศัตรูอีกอย่างหนึ่งในตัวนี้น่าจะจัดการมันไปแล้วนะเห็นแต่ขี้มันตัวหนอนนะครับ ตัวหนอน เมื่อกี้เจออยู่ตัวหนึ่งนะครับอยู่ฝักทางด้านนี้ เนี่ยไงยังตัวเล็กๆอยู่ นะครับเวลาเราเดินหาเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวเล็กๆเงี้ยเราเด็ดทิ้งไปเลยอย่าปล่อยให้เขา วุ่นวายกับสวนเรานะครับ ถ้าตัวใหญ่มาก็กินใบของเราเรียบเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยก็สำคัญ อย่างนี้ก็ต้นนี้ ก็ฝักติดหลายต้นฝักอวบๆใหญ่ๆนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ระวังหน่อยว่ามันจะหล่นหาย หรือแมลงเข้าทำลายก่อนนะครับ แล้วก็พยายามดูแทบจะทุกวันอันนี้ก็เริ่มนิ่มๆเริ่มนิ่มแล้วเดี๋ยวเช็คดูดีๆอีกทีก่อน นะอีกอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับเนี่ยเราบีบตรงกลางนะครับ บีบตรงกลาง บางฝักเขาก็โดนน้ำแล้วก็เปื่อยละลายไปแล้ว มาเจอก็ไม่ทันแล้วนะครับเราก็อาศัยว่าเราจะดูแลพวกนี้ ต่อนะครับเนี่ย ต้องเก็บฝักของเขาให้ได้ นะที่สวนก็ปลูกไว้ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ดอกเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับโดนน้ำฝนไปแล้วก็ ใบออกมาแทนนะครับช่วงนี้ นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาแนะนำดีกว่าว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราควร ให้ปุ๋ยนะครับ เราควรให้ปุ๋ยชวนชมหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูฝักเขาก่อน เดินมาดู ฝนก็ตก กลางคืนนะครับฝนตกกลางคืนนี่มันค่อนข้างที่จะชื้น นะครับ นะอันนี้ก็เหลือดอกไว้ให้ดูนิดเดียว ดอกสวยนะครับต้นนี้เดี๋ยวจะทำเป็นกิ่งพันธุ์ทำนั่งแท่นไปกิ่งอื่นอยู่ นะดอกเขาจะมาอย่างนี้แหละ เนี่ย อันนี้บาน ก็จะบานไล่กันมาเรื่อยๆนะครับ นะวันนี้ไม่ค่อยมีดอกให้ชมกันเท่าไหร่นะครับ นะฝักนี้เป็นไงฝักนี้เริ่ม หางเริ่มจะแตกแล้ว หางเริ่มจะแตกแล้วแต่กลัวน้ำฝนมันเข้าไปจังเลย กลัวมันเมล็ดจะอ่อนเกินแต่ก็ เดี๋ยวอีกวันสองวันเราค่อยมาเก็บนะไอตัวนี้ อีกวันสองวันมาเก็บ ฝักที่มันจะเริ่มแก่นะครับบางทีเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีอย่างนี้อันนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะครับ นะคนละสายพันธุ์ อันนี้จะเป็นเหมือน อะไรอ่ะผมเรียกชื่อสายพันธุ์ไม่ถูกมันจะเป็นอย่างเงี้ย โขดเตี้ยๆนะครับ โขดเตี้ยๆผมเลี้ยงเองผมก็ยังจำชื่อไม่ได้เหมือนกันโขดเตี้ยๆแล้วก็มีกิ่งอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นฮอลแลนด์ ตัดทำรากตะขาบแล้วแต่ไม่รากตะขาบนะฝีมือทำรากตะขาบก็ ไปงั้นๆแหละครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ ยังรอดมาเท่าทุกวันนี้ต้นนี้ก็อายุประมาณ4 ปีแล้วเนี่ยได้เท่านี้ ไม่โตสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นๆต้นนี้ก็ นั่งแท่นไว้ติดแล้ว เดี๋ยวเราเอา นี่ออกก่อน บางต้นก็ทำนั่งแท่นไว้นะครับเนี่ยก็ติดอย่างเงี้ย ทำเป็น กิ่งที่มันสวยๆเราลองเอามานั่งแท่นต้นอื่นดูนะครับต้นที่ไม่สวยก็ ทำก็ได้ครับไม่ได้ ยุ่งยากนะครับเนี่ยติดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาออกเลยปล่อยให้เขาโต อันนี้ยังเล็กไป อันนี้เสียบตัววีแต่ไม่ผ่านนะครับแต่ว่ากิ่งเนี่ยเขาแตกออกมาเยอะเลยนะครับ บางกิ่งก็ไม่ติดบางกิ่งก็ติดนะครับที่ได้ทำไว้ มาด้านนี้ด้านนี้ก็ อันนี้ก็ติดแล้ว นะดอก โดน หนอนกินนะกำลังแทง ช่อดอกออกมาอันนี้ก็ติดนั่งแท่นนั่งแท่น อันนี้เป็นกิ่งเดิม อันนี้ก็จะเป็นแท่นอันนี้กิ่งเดิม อันนี้นั่งไม่ติด ไม่ติดไม่ติดด้านนี้ติดอีกกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องมาทำใหม่3กิ่งนะครับ เรามาทำใหม่3กิ่งอันนี้ก็ติดแล้วนี่ นะครับ1แท่ง1กิ่งก็แตกมาเป็น2อย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้ก็4กิ่งติด ครบถ้วนจำสีดอกไม่ได้แต่น่าจะเป็น สีออกขาวๆนวลๆนะเนี่ยตัวดอกเขาเป็นอย่างนี้ครับ ครับสำหรับคนรักชวนชมวันนี้พามาแวะชมสวนสักแป๊บหนึ่งนะครับมาดูฝักของชวนชมนะวันนี้ได้มาฝักหนึ่งที่แก่ กำลังจะน่าเก็บแล้วครับถ้าเกิดแดดมันออกจัดๆไม่มีฝนเยอะมากนะครับมันก็จะสุกเร็วเนี่ยฝักพวกนี้ก็จะสุกเร็วนะครับ สามารถที่จะนำไปเพาะเมล็ดทำเป็นต้นตอสำหรับ ทำนั่งแท่นหรือว่าปลูกแบบ ขายก็ได้จำหน่ายก็ได้หรือว่าจะปลูกไว้เลี้ยงเล่นก็ได้ครับ ที่ส่วนมากที่ผมทำก็ ปลูกไว้ดูเล่นนะครับเพาะเมล็ดตายบ้าง เหลือบ้างตายบ้างเนี่ยก็เหลือเท่าที่เห็นเท่าอยู่ที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณเกือบ500อยู่นะถ้านับดูแล้วนะครับ เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ย ทางด้านนั้นก็จะเป็น ดาวล้อมเดือนนะครับเป็นดาวล้อมเดือนเป็นแคคตัส พวกนี้ก็จะมีทั้งดอกซ้อนและไม่ซ้อนปนกันอยู่ตอนนี้ดอกไม่ออกก็เลยดูไม่ออกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น บางทีออกมานี่เหมือนดอกกุหลาบเลยนะครับเนี่ย กิ่งนั่งแท่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะครับ เป็นซ้อนสีชมพู ซ้อนสีชมพูเป็นตอนั่งแท่นนะครับเนี่ยอันนี้ตรงตอนั่งแท่นนะ เวลาเราจะตัดบางคนเนี่ยบางคนนะครับแนะนำถ้าเกิดว่ากรณีที่จะตัดกิ่งนั่งแท่นบางทีดอกมันไม่ออกให้เห็นเนี่ยเราจำดอกไม่ได้เนี่ย ค่อนข้างจะอันตรายบางคนจะตัดนี่เลยนะครับ ตัดนี่นึกว่าตัวนี้จะเป็นฮอลแลนด์ธรรมดาที่ไหนได้มันเป็นกิ่งนั่งแท่นมาแล้วนะ เนี่ยมันจะมีรอยของเขาอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะแตกกิ่งพวกนี้เราสามารถทำเป็นนั่งแท่นในการขยายพันธุ์อื่นๆไปได้นะครับ สำหรับคนรักชวนชมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมมาแนะนำวิธีการดูแลในช่วงหน้าฝนอีกหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นดอกเขาอยู่แล้วนะครับสารอาหารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ทำยังไงได้บ้างกับการดูแลชวนชมในช่วงนี้นะครับ ครับสำหรับคนรักชวนชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ